Tainted Grail: The Fall of Avalon เกมที่ทำให้เราได้รู้สึกสนุกกับการออกผจญภัยในแบบที่เราไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เอางี้คุณรู้จักซีรีส์เกมโกติกที่ทำโดยปิรันย่าไบหรือเปล่า ถ้ารู้จัก Tainted Grail: The Fall of Avalon ก็สามารถให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยเหมือนสมัยเล่นโกธิกยังไงอย่างนั้นเลย Tainted Grail: The Fall of Avalon คือ Diamond in the Rough หรือพูดไทยๆกันก็คือเพชรในตม มันเป็นเกมที่ดีมากๆ ในแง่ของความทะเยอทะยาน ความตั้งใจ ใส่ใจในเนื้อหา เรื่องราว การออกแบบ ขณะเดียวกัน ความดีงามของมันก็ถูกฉุดรั้งจากข้อจำกัดเชิงเทคนิค และความทันสมัยของเทคโนโลยี ยังไงก็แล้วแต่เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำได้ดีมาก ซึ่งเกมเมอร์ที่ชอบเกม อาร์ พี จี ในลักษณะแนวโกติก The Elder Scrolls Fallout The Outer Worlds ควรจะได้หามาลองกัน เนื้อหาของเกมจะเป็น Dark Fantasy จาก Arthurian Legend ก็คือเกมแฟนตาซีที่เกี่ยวข้องกับ King Arthur Knight of the Round Table ดาบ Excalibur อะไรประมาณนี้ ที่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง แต่อาจจะไม่คุ้นเคยมากนัก ซึ่งถ้าหากใครที่ไม่คุ้นเคยก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะเกมจะค่อยๆนำเสนอเรื่องราวให้เราได้เข้าใจเนื้อหา แม้ว่าเราจะไม่เคยรู้เรื่องราวของอัศวินโต๊ะกลม หรือไม่รู้ว่า King Arthur เป็นใครกันเนี่ย เราจะได้ผจญภัยไปในโลกอวารอนที่ King Arthur และผู้ติดตามเคยพิชิตพื้นที่ และได้ทำการปกครอง โดยเนื้อหาจะเป็นเรื่องราว หกร้อย ปีให้หลังจากที่ King Arthur ตาย และดินแดนอวารอนก็เริ่มสั่นคลอน ทั้งจากการปกครองและภัยคุกคามจากเวอร์เนส หรือเหล่าศัตรูที่มาสร้างหายนะ ความกลัวในยามค่ำคืน เราในเกมก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องในการผจญภัย จากการที่วิญญาณส่วนหนึ่งของ King Arthur ได้มาอาศัยอยู่ในร่าง ทำให้เราได้ผจญภัยเพื่อหาวิธีเติมเต็มวิญญาณของ King Arthur ไปพร้อมๆกับเรียนรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่นำมาสู่การทรุดโทรมของอวารอน และเลือกตัดสินใจในอนาคตของอวารอนว่าจะถูกพัฒนาแก้ไขปัญหาไปในทิศทางไหน สิ่งที่สวยงามมากๆอย่างหนึ่งก็คือเนื้อหาเรื่องราวประวัติที่มาการมีอยู่ของแต่ละพื้นที่และปัญหาที่ปรากฏมันมีความเป็นคนที่ซ่อนอยู่ในนั้นมากๆมันเป็นความเทาๆของความเป็นมนุษย์ที่ก่อให้เกิดประเด็นต่างๆเหล่านั้นภายในเกมมันจะมีหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รองที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราตัดสินใจผิดไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันไม่มีความขาวดำที่ชัดเจน มันเป็นความเทาๆที่แต่ละฝั่งก็มีเหตุผลที่เข้าใจได้เพื่อสนับสนุนการกระทำของตัวเอง
Well, it seems that my attempt to get rid of our king failed.
เกมจะเล่าเรื่องราวหลักๆสาม Act โดยที่แต่ละ Act ก็จะมี map เป็นของตัวเอง ซึ่งเนื้อหาของประเด็นแต่ละพื้นที่เนี่ยมันทั้งเท่ทั้งน่าสนใจ ยังไม่พออีพวก quest ย่อยๆในแต่ละพื้นที่มันก็มีความน่าสนใจในตัวของมันเองที่พร้อมจะดึงเราออกไปจากเนื้อหาหลักอยู่ตลอดเวลาแบบเดินเดินอยู่เจอคนมาทักอ้าวมีประเด็นมี quest เสริมมาน่าสนใจหันไปเฮ้ยไอ้นั่นมันทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะดูน่าสงสัยจังพอไปคุย quest เสริมก็เด้งก็น่าสนใจอีกมันจะมีเรื่องราวแบบนี้มาให้ได้พบเจอตลอดการเล่นที่สำคัญคือหลายๆ quest เสริมเนี่ยคือออกแบบมาได้อย่างดีงามมีความคิดสร้างสรรค์มีความตั้งใจออกแบบให้น่าสนใจไม่แพ้เรื่องหลักและมันก็มีความต่อเนื่องแบบจบอันนึงต่ออันนึงไปเรื่อยๆถือว่าดึงดูดเวลาชีวิตสุดๆขณะที่การพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ที่แม้ว่าจะไม่ใช่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลัก หลายๆครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการสนทนาเนี่ยลึกเกิน มันมีแนวคิดอะไรบางอย่าง หรือพื้นที่ที่ให้เราตีความ ซึ่งน่าสนใจมากๆ แสดงให้เห็นถึงความปราณีตในการออกแบบบทสนทนาที่ดีในหลายๆช่วงเนื้อหา
Yeah, yeah, that's me. Edgar's brother.
ในส่วนของสภาพแวดล้อมมันเป็น balance ระหว่างการ set scene องค์ประกอบพื้นที่ที่สวยงามว้าวซ่า แต่มันก็มาโดนบั่นทอนจากข้อจำกัดของตัวกราฟิกที่กากจัดๆ คือมันมีฉากที่สวยมากๆหลายๆฉากที่เราจะได้พบเจอระหว่างการผจญภัยนั่นแหละ แต่พอมันไปประกอบกับเนื้อหาที่โคตรเจ๋งแล้ว มันก็ทำให้เรา enjoy ไปกับการเล่นเพียงแค่อืมเสียดายหากกราฟิกในเกมมันดีกว่านี้ได้อีกหน่อย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ข้อดีอย่างหนึ่งของเกมก็คือการมีชุดเกราะเท่ๆมากมายหลากหลายให้เลือกใส่จากการทำ quest ต่างๆ หรือจากการ craft เอง เราสามารถจะใส่อะไรก็ได้แม้ว่าค่าพลังเราจะไม่ถึง เพราะว่าหากเราใส่เกราะที่ status ไม่ถึง มันจะทำให้ค่าป้องกันของเกราะไม่เต็มประสิทธิภาพ และไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ของเกราะนั้นได้ แต่เราก็ยังสามารถสวมใส่เกราะหรืออาวุธนั้นๆได้ แค่ไม่สามารถเรียกประสิทธิภาพออกมาได้อย่างที่ควรเป็น Gameplay ของ Tainted Grail The Fall of Avalon ก็เป็นเหมือนอะไรที่ยังไปไม่สุด เพราะข้อจำกัดเชิงเทคนิคเช่นเคย มันมีความหลากหลายของอาวุธ status ตัวละครตามสไตล์ อาร์ พี จี ทั่วไป โดยในส่วนของ skill มันมีความหลากหลายที่โคตรน่าสนใจ ให้เราอยากทำการทดลอง ผสมผสานเทคนิคต่างๆ ว่ามันจะเป็นยังไง หรืออยากจะ level up ไวๆ เพราะอยากจะได้ไปกด skill นี้ให้เราได้เก่งขึ้นอีก ขณะที่ตัวแอนิเมชันทื่อๆ ศัตรูที่เข้ามายืนแข็งๆรอบๆเรา ลุมแทงลุมฟัน มันก็เป็นอะไรที่ดูโบราณโบราณไปนิดหน่อย เพราะสุดท้ายแล้วไอ้ความแข็งทื่อและข้อจำกัดด้านแอนิเมชันกับ hitbox การโจมตีเนี่ยแหละ ที่มันไปลบล้างความสำคัญของความยาก เพราะมันก็กลายเป็นแค่การทุบแล้วเลือดลดมากลดน้อย ใครจะถึกกว่ากัน ไม่ได้มีการพลิกแพลงความตื่นเต้นทางด้าน gameplay เท่าไหร่ แล้วพอไปเจอกับ gap ระหว่างการเข้าสู่พื้นที่ใหม่ระหว่าง act ที่ความยากอยู่ๆ แม่งก็ก้าวกระโดด แล้วมันก็ทำให้ความชิบหายบังเกิดว่า เฮ้ย ลูกกระจอกข้างทางที่ควรกะกากทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ ทั้งๆที่เราเพิ่งตีตัวโหดของ act ก่อนมาแท้ๆ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าเราก็ปรับความยากมันกันตอนตรงนั้นเลย เพราะ balance ความยากของเกมแม่งพังไปจนเหมือนไม่มีแล้วจุดไหนรู้สึกยาก จุดไหนรู้สึกไม่ท้าทาย ก็ปรับ option กันให้เหมาะกับช่วงๆไปเลย ไม่ต้องไปยึดติดมัน มันก็ทำให้ joy กับเกมต่อไปได้เรื่อยๆ เกมจะมีการพากย์เสียงตลอดการเล่นตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งถือว่าก็ดีมากๆ แล้วก็ทำให้เราอินไปกับเนื้อหาได้มากกว่าแค่อ่านบทสนทนาอย่างเดียว ซึ่งตลอดการเล่นก็เจอบั๊กเสียงพากย์หายบ้าง แต่ก็เป็นเพียงสองครั้งเท่านั้นที่นับว่า อืม น้อย
Dwellers. In my time,
Such inscriptions would shift.
มาที่ข้อเสียแบบชัดๆ ไม่เทาๆกันบ้าง อย่างแรกเลยคือการ stealth ที่มันโคตรจะไม่ฟังก์ชัน ตัวเราแม้ว่าจะอัพสายย่องไปกระซวกหลังยังไง ศัตรูมันก็รู้ตลอด ไม่ว่าจะใส่ชุดเบาแค่ไหน ย่องเข้าไป มันก็รู้ถึงการมีตัวตนของเราที่ทำให้ gameplay การซ่อนเร้นมันพังไปเลย คือมันใช้ได้แต่กับพวกผี skeleton จากที่เล่น แต่กับคนเนี่ยใช้ไม่ได้ก็คือจบ เปลี่ยนสายการเล่นไปเลย
Right, keep your eyes peeled.
ความมีชีวิตชีวาในเกมก็ไม่ต้องพูดถึง ขนาดนี้พื้นที่เมืองคือแห้งแล้งและดูไม่มีชีวิตชีวามากๆ ตัวละครเดินแข็งๆไปมา แต่ก็ยังมี routine นะ ได้ไปนอนไปอะไรกันตามเวลา แต่ก็เพียงเท่านั้น เพราะแอนิเมชันในเกมมันไม่ได้เอื้อให้ เอ็น พี ซี ทำอะไรให้ดูเหมือนคนที่ทำในชีวิตประจำวันได้เลย
There's nothing, nothing at all. And there will never be anything.
ทีนี้พอไปสู่พื้นที่ Open World มันก็แทบจะเป็นการเดินทางไปสู่ความว่างเปล่าของสภาพแวดล้อมระหว่างทาง มันโลนมาก ถึงจะมี monster อยู่เป็นระยะระยะ บางครั้งมันก็แอบทำให้รู้สึกเหมือนการเดินทางจากจุด A ไปจุด B ก็คือจาก A ไป B จริงๆนั่นแหละ แต่โลกในเกมมันยังมีอะไรให้สำรวจมากนะ ทั้ง quest ทั้งพื้นที่ แค่ความมีชีวิตชีวาในโลกเปิดเนี่ย มันเฟ้งฟ้างไปหน่อยอะ ข้อต่อไปก็คือการ drop ความมากมายความล้นของเนื้อหาที่เจือจางลงไปมากใน Act สาม ที่ถ้าใครได้ไปไถๆใน Steam Review ก็คงจะได้เห็นกันบ้าง ซึ่งมันก็จริง เนื้อหามันแห้งแล้งกว่ามาก ทั้ง quest เซอร์ไพรส์ที่เจอหรือสภาพพื้นที่ย่านความเป็นเมือง แต่ถ้าถามว่ามันห่วยมากไหม ทำให้องค์รวมเกมมันแย่ไหม เหมือนทำมาดีๆตอนแรกมาหลอกให้ซื้อแล้วก็ทิ้งเกม ช่วงหลังจากรีวิวที่บอกกันใน Steam แม่งก็เป็นการวิพากษ์ส่วนตัวที่คิดว่าเออโคตรแย่ไปหน่อย คือเกมมันดีแบบมากๆ ดีแบบสุดๆในช่วงแรก เนื้อหาล้น แฟนตาซีว้าวซ่า มันอยากให้เราออกไปผจญภัยค้นหาทดลองแบบเต็ม max
My voice. Find my voice.
กับแค่ Act สาม ที่คุณภาพมัน drop ลงมา แต่มันไม่ได้บั่นทอนคุณค่าของ Act หนึ่งและสองเลย เพราะ Act สาม เอาจริงๆ แม่งก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอีกด้วยซ้ำ แค่มันเนื้อหาน้อยลงมากว่า สอง Act แรกแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครเห็นรีวิวแดงๆที่คนกดเยอะๆแล้วกลัว ไม่แน่ใจก็ขอบอกเลยว่าถ้าพลาดเกมนี้แล้วคงจะเสียดายแน่ๆ สำหรับเกมเมอร์ที่เป็นสาย อาร์ พี จี จัดๆ สรุป Tainted Grail The Fall of Avalon เป็นเกมเงียบๆที่มีคุณภาพดีงามเปี่ยมล้น ทั้งในแง่เนื้อหา setting การเล่าเรื่อง คุณภาพบทสนทนา และความเป็นไปได้ในการเลือกตัดสินใจ ภายใต้ข้อจำกัดในเชิงกราฟิกและเทคนิคที่มาดึงไว้ไม่ให้เกมมันไปได้สุด แต่อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่เกมที่เป็นค่ายเกมใหญ่ที่มีทุนพัฒนา มีทรัพยากรคนล้นหลามในการสร้างเกม แต่ Tainted Grail The Fall of Avalon ก็แสดงให้เห็นว่าการมีความเอาใจใส่ ความปราณีตในการออกแบบ มันก็ทำให้เกมสำเร็จได้ และตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของคนที่โหยหาเกมในลักษณะนี้อยู่ ถ้าเป็นเกรด Tainted Grail The Fall of Avalon ก็คงจะเป็นเกม B บวกที่ควรค่าแก่การหามาลอง โดยเฉพาะคนที่ชอบเกม อาร์ พี จี ส่วนตัวถ้าถามคนรีวิวให้เลือกระหว่าง The Elder Scrolls Oblivion Remaster กับเกมนี้ ก็ขอยกให้เกมนี้ดีกว่าหลายขุม เพราะมันมีความสดใหม่ มีความเทา มีความคาดเดาไม่ได้ และมีความ authentic ยังไงก็บอกไม่ถูก มันทำให้เราหวนนึกภาพไปยังสมัยที่เรายังตื่นเต้นกับการเล่นโกธิก ที่เราไม่รู้ เราทดลอง เราตาย แล้วก็พยายามหาทางแก้ไขมันในสมัยที่ยังเป็นละอ่อนในตอนนั้น มาระลึกอดีตเฉยเลย และนี่ก็คือรีวิวเกม Tainted Grail The Fall of Avalon จาก an0nyme0w เกมรีวิว ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มารีวิวเกมบ่อยๆนะ สวัสดีค่ะ